คัน fishway เข้ามาเพิ่มครับ คัน fishway จะเป็นคันไฟเบอร์นะ เวทคันจะเป็น แปดขีดหนึ่งเจ็ด lb ตัวนี้ค่อนข้างครอบคลุมการใช้งานนะครับ บางคนก็เอาไปตกหน้าดิน บางคนก็เอาไปตกสปิวนะครับ หรือกระทั่งบางคนเอาไปตีเหยื่อปลอมด้วยซ้ำแต่ว่าต้องเป็นเหยื่อที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นอ่าสิบกรัมขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแรงสปริงตัวจะไม่ดีเหมือนคันกราไฟต์ แต่ข้อดีคือมันเหนียว แต่น้ำหนักก็จะมากกว่าคันกราไฟต์นะครับ ตัวคันไฟตัวคัน fishway จะเป็นด้ามยาง EVA นะครับ ด้ามยาง EVA ทรงพุดเดิ้ลจะมีทั้งหมด สาม สี สีแดง สีเหลือง และก็สีเขียวนะครับ จะต่างกันตรงสีของอ่าตัวยาง ตัวดิ้นนะครับ ต่างกันที่ตัวดิ้น แล้วก็ตัวโลโก้ของคันนะครับ สีแดงก็จะเป็นประมาณนี้ สีเหลืองก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสีเขียวเนี่ยจะพิเศษกว่าเขาหน่อยจะเขียวเกือบทั้งโคนเลย จะมีเข้ามาทั้งหมด ห้า ระยะนะครับ อ่าหกฟุต เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุต ราคาประหยัดมาก สนใจสินค้าก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้าพร้อมจัดส่งครับ